ของหายากมาอีกแล้วครับ Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับที่ภายในเป็นสีเบจแล้วก็สวยมากนะครับมาพร้อมกับบอดี้สีดำนะฮะคันนี้นะผมมาถ่ายให้เฮียโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวฝากเฮียมารับชมด้วยนะฮะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับความสวยความใสเป็นยังไงนะฮะตั้งแต่ก่อนปรับสภาพ แล้วก็เครื่องยนต์โครงสร้างต่างๆ เดิมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเฮียเข้ามารับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับฝากพี่ๆท่านอื่นด้วยใครมองหา Camry Hybrid หรือว่า Camry รุ่นอื่นๆอยู่นะครับฝากกดติดตามช่องเข้ามาดูในช่อง หรือว่ามารับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮ่องเต้ Camry นะครับพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับอัปเดตข่าวสารกันหน่อยแล้วกันนะฮะตอนนี้ Camry 2.5 Hybrid Premium มีเข้ามาเพียบนะครับมีเข้ามาเพียบเลย แล้วก็คลิปนี้นะผมเอารถเข้าใหม่1คันนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังปรับสภาพไม่เสร็จดีนะครับแต่ว่าที่ผมเอามาถ่ายเนี่ยเพราะว่าผมมาถ่ายส่งให้เฮียก่อนนะให้เฮียดู ตัวรถก่อนเพราะว่าคันนี้ต้องแจ้งพี่ๆก่อนนะว่ามีลูกค้าจองมาแล้วนะครับเฮียของผมเองนะครับเฮียของผมเองจองมาแล้วอยู่ที่สุรินทร์นะฮะก็มาถ่ายให้ได้รับชมกันสำหรับพี่ๆท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้สำหรับ 2.5 Hybrid Premium นะครับแต่ว่า ถ้าราคาดีเท่าคันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเข้ามาอีกไหมนะยังไงติดต่อเข้ามาก่อนได้นะตอนนี้คันนี้ราคาดีที่สุดนะครับเดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยคันนี้เป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับราคาเดี๋ยวผมให้ดู อะไรต่างๆด้านใน <coughs> 879,000 นะครับ 879,000 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 โลนะพี่นะ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 โลนะครับรถมือเดียวแล้วก็ความพิเศษของคันนี้เลยคือภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบอดี้รอบคันกันก่อนดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มีออปชันอะไรให้พี่ๆใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆวนดูนิดนึงนะครับรถอาจจะยังไม่เรียบร้อยดีนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่ได้ปรับสภาพบอดี้สีดำนะคันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับ เป็นรถปี 2019 879,000 นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะแต่ไม่ใช่คันนี้นะคันนี้เฮียจองแล้วนะครับมาดูไฟหน้าก่อนใสๆนะครับไม่มีรอย แตกลายงาหรือว่าละอองน้ำแต่อย่างใดเดี๋ยวผมจะติดเครื่องแล้วก็พาดูด้านหน้าดูห้องเครื่องด้วยทั้งหมดเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยความปลอดภัยให้มาหมดแล้วนะครับ Toyota Sensing นะฮะด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาคู่หน้านะครับแก้มด้านซ้ายด้านขวาตัวโลโก้ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเคลือบมาแบบนี้ตัวท็อปเพราะว่าด้านในเขาจะมีเรดาร์นะครับในการใช้งานตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับในเรื่องของการแจ้งเตือนออกนอกเลนก็มีมาให้นะครับจะมีเรดาร์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับมีเรดาร์อีกตัวหนึ่งไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้เรียบร้อยนะครับให้มาครบแล้วนะครับ ถัดมามาดูเส้นสายตัวรถด้านข้างบ้าง อันนี้ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะ ยังสวยฉ่ำขนาดนี้นะครับ ตัวล้อนะฮะเดิมๆนะ รอยเบียดรอยขูดไม่มีนะครับ ยางรัดมาเป็นปี 2023 ดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังให้มาครบแล้วนะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับ ตัวโช้คอัพสปริงต่างๆนะฮะ อาจจะมืดไปสักนิดนึงขออภัยเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ รอยแต้ม QC โรงงานอยู่ครบนะครับ แล้วก็แบตที่เป็นไฮบริดแท้เดิมนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวที่เป็น LED ปรับพับออโต้เรียบร้อยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ คิ้วขอบประตูก็เป็นโครเมียมทั้งหมด มิติตัวรถเนี่ยดูกว้างดูใหญ่แล้วก็ดู luxury ดูหรูมากนะครับสำหรับตัว Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับ part ต่างๆนะครับเป็น part เดิมคันนี้กระจกเดิมนะครับ กระจกเดิมพี่ๆสังเกตดูด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า HUD AC อยู่นะฮะ ตรงนี้เป็นกระจกที่เอาไว้สำหรับใช้งานตัวฟังก์ชัน HUD ด้านในตรงนู้น เดี๋ยวผมพาไปดูว่า HUD คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะถัดมา กระจกเดิมทุกบานนะครับ ตรงนี้ก็เดิมนะฮะ ผมล็อกรถไว้นะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง วันนี้มาแบบเร็วๆนิดนึงนะ เพราะว่าตั้งใจเอารถคันนี้เนี่ยออกมาถ่ายให้เฮียดูนะครับ แล้วก็เผื่อพี่ๆท่านใดที่สนใจ Camry อยู่ ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ เพราะว่ามีหลายคันนะครับ แต่ว่าคันนี้เฮียจองแล้วนะครับ อ่ะ มา สีขาวสีดำมีนะครับ ตัวท็อปมีทั้งหมด กระจกนะครับ แท้เดิมนะ ผมให้ดูไปแล้วเนาะตรงนี้ทุกบานนะครับ กระจก แล้วก็แผงประตูด้านในนะครับ เป็นสีเบจความพิเศษคันนี้เลยคือเป็นสีเบจนะครับ เป็นออปชันเสริมเพิ่มเติมเข้ามา ปกติจะเป็นภายในดำนะ แล้วก็แก้มด้านข้างนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะ scuff plate ด้านล่างตรงนี้ สวยใสเลยนะครับ เนียนๆ สวยใส ไอตัวเบาะแล้วก็ภายในที่เป็นสีเบจเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมานะ อันนี้มันเป็นแท้เดิมจากโรงงานนะครับ เป็นการเลือกออปชันมานะครับ ด้านบนซันรูฟมีมาให้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ขอไล่โครงสร้างก่อนละกันนะฮะ ผิวพรรณเดิมสวยนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขันไขนะครับ แล้วก็เพจเดิมนะครับ รถผลิตปี 19 ปลายปีด้วยนะคันนี้นะฮะ ผลิตปี 19.20 ด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้ผลิตมาตอนเดือนธันวานะครับ ปี 2019 ก็จะเข้าปี 20 แล้วนะครับกลอนประตูเดิม สติ๊กเกอร์มอกหัวน็อตสวยๆ สวยใสเลยนะครับ สปอตไม่ต้องห่วง ชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูอ่ะ สปอตชัดเรียงตัวกันสวยเลยนะครับ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังนิดนึงตรงนี้ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะพี่นะนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า 8 ทิศทางนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันภายในเดี๋ยวผมพาไปดูมีเยอะมาก คันนี้มีเยอะมาก ด้านหลังนะครับ ก็ประตูแผงประตูสวยๆ ไม่มีริ้วรอยนะครับ อาจจะมีเลอะบ้างตรงนี้เพราะว่ารถยังไม่ได้สปานะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ ม่านสวยๆนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็ตัวหัวหมอนตรงนี้นะครับ ใหญ่ๆนะฮะเฉพาะตัวท็อปนะได้หัวหมอนแบบนี้เหมือนเครื่องบิน first class เลยนะครับ แล้วก็เบาะหลังคู่หลังเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าสามารถปรับผ่านตัว touchpad ตัวนี้ได้เดี๋ยวผมติดเครื่องแล้วเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ พาดูคร่าวๆก่อนนะฮะตัวล้อหลังรอยเบียดรอยขูดไม่มีมานะสวยๆแบบนี้นะครับ มาดูด้านท้ายบ้างไฟท้าย LED แบบ Light Guiding นะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง4ตำแหน่งให้มาแล้วกล้องถอยมีมาให้นะครับทุกอย่างเดิมสวย กระจกบานหลังแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเปลี่ยนมา ด้านในถาดรองมีมาให้ครบนะครับมีมาให้ครบฝาท้ายฝาเดิมนะครับซีลซิลิโคนแบนๆแบบนี้นิ่มจิกเข้านะครับสวยๆแล้วก็เดี๋ยวแง้มนี้ให้ดูนิดนึง หัวน็อตฝาท้ายไม่มีแกะ นะครับเดิมๆสวยเลยคันนี้นะฮะ 879,000 นะครับสำหรับคันนี้แต่ติดจองแล้วนะฮะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้มีคันถัดไปอยู่นะครับ ราคาก็โทรมาเช็คก่อนได้นะฮะมีเข้ามาเรื่อยๆสำหรับ Camry นะครับ กลอนประตูด้านหลังสวยเดิม ใสๆนะครับผู้โดยสารตอนหลังเดี๋ยวผมติดเครื่องเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะสาธิต ฟังก์ชันต่างๆ ให้ดูนะครับค่อนข้างเยอะ แป๊บหนึ่งนะ ติดเครื่องเรียบร้อยนะครับ เงียบมากนะฮะเพราะว่าเป็นไฟฟ้าบวกกับเบนซินนะครับก็คือไฮบริดนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูผู้โดยสารด้านในหน่อย ตัวไฟด้านหลังนะครับไฟผู้โดยสารมีมาเป็น LED ด้วยนะครับแบบนี้สวยๆแล้วก็แอร์หลังมีมาให้นะครับแอร์หลังมีมาด้านล่างตรงนี้เสียบ USB ได้นะ2ตำแหน่งนะครับ ที่พักแขนตรงนี้จะเป็น touchpad นะฮะเราสามารถควบคุมเบาะไฟฟ้าด้านหลังได้ผมทำให้ดูก่อน ตัวเบาะผมกดแล้วนะตรงนี้นะครับเบาะเลื่อนขึ้นมาได้แบบนี้เลย หรือเราจะปรับ A ลงไปก็ได้นะครับตัวเบาะหลัง VIP มากนะครับ VIP มากแล้วก็ฟังก์ชันเพิ่มเติมนะสามารถ เปิดปิดวิทยุได้นะครับเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้เปลี่ยน track เพลงได้ volume เสียงได้นะครับสามารถควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลังผ่าน touchpad ตัวนี้ได้ นะครับและที่สำคัญสามารถควบคุมอุณหภูมิแอร์โซน3ก็คือแอร์ด้านหลังได้ด้วย นะฮะแอร์ตัวนี้นั่นเอง ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลังแล้วก็มีซันรูฟมานะด้านบนตรงนี้ไอตัวรอยเจิมตรงนี้ถ้าไม่โอเคเดี๋ยวผมจะเคลียร์ออกให้นะครับเดี๋ยวผมจะถามเฮียอีกรอบนึงด้วยนะฮะถ้าเฮียไม่โอเครอยเจิมเดี๋ยวผมจะขัดออกนะครับ ด้านบนมีซันรูฟมาให้แบบนี้สวยๆนั่งด้านหลังเนี่ยโปร่งโล่งสบายมากนะครับเดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันการใช้งานของคนขับบ้างนะครับให้มาค่อนข้างเยอะแหละ โครงสร้างเดิม part เดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้เบาะไฟฟ้า8ทิศทางเนาะอย่างที่ผมแจ้งนะครับคู่หน้าให้มาเรียบร้อย กระจกนะครับไฟฟ้า4บานออโต้ทุกบานนะครับปรับพับกระจกมองข้างออโต้ปรับไฟฟ้า Memory Seat เบาะคนขับ2ตำแหน่งนะครับให้มาแล้ว ตรงนี้จะมีปรับไฟสูงอัตโนมัติสามารถเปิดปิดได้ Traction Control มีมาให้เปิดฝาท้ายฝาถังน้ำมันปุ่ม Engine Start มีมานะครับวัสดุต่างๆด้านหน้าเป็นแบบ soft touch นะครับบุนุ่มมาทั้งหมดแบบนี้นุ่มมากนะฮะหรูหรามากเดี๋ยวขึ้นมาบนตัวรถนิดนึงดีกว่า สำหรับพี่ๆที่สงสัยนะฮะฟังก์ชันการใช้งานพวก Park Sensor Blind Spot ต่างๆตัวปุ่มที่เป็น shortcut หายไปไหนนะฮะผมแจ้งให้ทราบอย่างนี้นะครับมันย้ายมาอยู่ในนี้หมดละ อยู่ในนี้หมด ตรงนี้เป็นหน้าจอ TFT นะตัวกลางนะครับ สามารถดูลมยางได้ ดูอัตราการสิ้นเปลือง ดูการเก็บแบตต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนออกนอกเลน lane keeping นะฮะ แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ Blind Spot RCTA Park Sensor ทุกอย่างสามารถเปิดปิดผ่านตัวหน้าจอ TFT ตัวนี้ได้ ด้วยการควบคุมผ่านพวงมาลัยตัวนี้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิด Blind Spot นิดนึง แป๊บหนึ่งนะพี่นะ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ ปิด Blind Spot แล้วผมก็เปิดปึ๊บ Blind Spot ก็ทำงานขึ้นมานะฮะ มีไฟแจ้งเตือนอยู่ เวลามีรถมาอยู่ในมุมอับก็จะมี Blind Spot นี่แหละคอยช่วยแจ้งเตือนเรานะครับดีไซน์มาตรวัดก็จะประมาณนี้นะฮะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดไฟด้านหน้านิดนึง ค่อนข้างมืดนะ ค่อนข้างมืด เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน อ่ะ ตัวพวงมาลัยนะครับก็จะมี cruise control มานะฮะ ตรงนี้จะมี shortcut อยู่นะครับ แจ้งเตือนก่อนการชนกับ lane keeping สามารถกดตรงนี้ได้เป็นแบบ shortcut นะฮะไฟหน้า auto นะที่ผมแจ้งนะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝน auto ให้มาเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังมี paddle shift มานะครับ ตัววิทยุหน้าจอ touch screen นะครับ สวยเลยนะฮะ เครื่องเสียงได้มาเป็นแบบ JBL ด้วยนะครับ เครื่องเสียงได้เป็นแบบ JBL ผมกดเมนูก่อนนะครับ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ แล้วก็มี Navigator มานะครับ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะ ถ้าเกิดไม่ชอบสีแดงตรงนี้มันเปลี่ยนสีได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้มาสวยงามนะครับ กล้องถอยมีมาให้ ผมเปิดฝาท้ายไว้เนาะนะครับ ภาพก็เลยแหงนขึ้นไปนะ สามารถปรับมุมมองได้ด้วยนะครับสำหรับตัวกล้องหลัง ประมาณนี้ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยงาม วัสดุด้านหน้าเป็นแบบ soft touch ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีตัวไฟที่เป็น ambient light มาสำหรับตัวไฮบริดนะ ลายไม้จะเป็นสีขาวแบบนี้ สวยมากนะครับ สวยหรูมาก แล้วก็ตัวแอร์นะครับ auto dual channel 3 โซนนะครับ นั่นก็คือซ้ายขวาด้านหน้าปรับแยกอุณหภูมิได้ รวมไปถึงด้านหลังก็สามารถปรับแยกอุณหภูมิได้เช่นกันนะครับ ให้มาครบมากๆ และไฮไลท์ของแอร์เลยนะครับ พี่ๆเห็นตรงนี้ไหมเฮียดูตรงนี้นะเฮียเห็นไหม มี nanoe นะครับ ตรงนี้ก็ช่วยฟอกอากาศภายในตัวรถได้นะครับ ฟอกอากาศได้ไปถึง PM 2.5 เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอากาศภายในรถเนี่ยสดชื่นแน่นอนนะครับ ฟังก์ชันการเสียบสายต่างๆนะครับ power outlet นะฮะตรงนี้แล้วก็ USB กับสาย AUX สามารถเสียบตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีตัว wireless charger มาให้สามารถวางมือถือเพื่อชาร์จแบตตรงนี้ได้ หากเฮียไม่ได้ใช้นะฮะเฮียเลื่อนเข้าไปได้เลยนะครับ ด้านในตรงนี้เก็บของได้นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกนะยังไม่จบนะ ฟังก์ชันเยอะมาก ถัดมาอีกนะ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ กดผ่านตรงนี้ หรือว่า EV Mode นะครับ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ไฮไลท์เลยเบาะคู่หน้าเป็นเบาะเย็นนะ ตรงนี้ผมเปิดอยู่ สามารถปรับระดับได้หรือจะปิดก็ได้นะฮะ ตัวเบาะเนี่ยมีลมเย็นออกมาด้วย นั่งสบายมากนะครับ แล้วก็ลายไม้ตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ สวยพรีเมียมมาก ตัวเบาะเนี่ยเบื้องต้นผมดูแล้วนะครับ ไม่มีปริแตกขาดนะฮะ เหลือเพียงแค่เดี๋ยวทำความสะอาด ก็น่าจะสวยขึ้นนะฮะ เพราะว่าเป็นสีเบจเนาะ เวลาพอมี รอยเลอะนิดหน่อยก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจัดการสปาให้อีกรอบหนึ่งสวยงามแน่นอนถูกใจเฮียแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยว ผม พาเฮียไปดูห้องเครื่องนิดนึงแล้วกันนะฮะพอดีผมโดนตามตัวแล้วนะครับโดนตามตัวแล้วฝากพี่ๆด้วยนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้หาเต้เบอร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเปิดไฟด้านหน้านิดนึงดีกว่าให้เฮียดูเพราะว่าไฟหน้าสวยมาก ไฟหน้าสวยมาก ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับหลอดด้านในเป็น LED เส้นคัดคมๆนะครับแล้วก็ไฟ daylight เนี่ยได้มาเป็นแผงแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าเนี่ยตัวไฟ daytime daylight ตรงนี้เนี่ยจะดีไซน์มาเหมือนคริสตัลเลยสวยมากนะครับสวยมาก เปิดห้องเครื่องให้เฮียดูนิดนึง อึ๊บ มาเลยนะครับเครื่องยนต์นิ่ง smooth เลยนะฮะเดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างนิดนึงนะครับเบ้าโช้ค เดิมๆนะครับสวยใสหัวน็อตไม่มีขันไขนะฮะทุกตัวแล้วก็คานหน้าซ้ายตรงนี้ รูกลมๆแบบนี้นะครับไม่มีงัดไม่มีดึงมานะครับไฟหน้า part เดิมนะครับจากโรงงานจะเห็นว่ามีปั๊มไทโคยิโตะอยู่นะครับตรงนี้ไฟหน้า part เดิม ไฟท้ายก็ part เดิม part เดิมรอบคันรวมไปถึงโครงสร้างด้วย ตรงนี้ part เดิมนะเฮียนะ แล้วก็คานหน้าด้านขวารูกลมๆแบบนี้ เบ้าโช้คสวยๆ แผ่นกันความร้อนด้านหน้าสภาพใหม่เอี่ยมนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะฮะ879,000 นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ผมมีเยอะนะครับสำหรับตัว Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 ใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยแต่ว่าคันนี้ขออนุญาตมีเจ้าของแล้วนะครับเฮียจากสุรินทร์นั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณเฮียด้วยนะฮะคันนี้เดี๋ยวผมจัดการให้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมส่งมอบให้เฮียที่สุรินทร์นะครับขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะไปก่อนนะครับสวัสดีครับ